คะคณะกรรมการอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวทิตยาจันตานนท์ค่ะวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอบทความนะคะงานวิจัยในหัวข้อเรื่องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐศาสตร์หรือว่า อี วี เอ นะคะกับมูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้น เอ็ม วี เอ ในในทรัพย์สินนะคะของธุรกิจที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะภายใต้การควบคุมของรองศาสตราจารย์ดอกเตอรธนโชติบุญวรโชติค่ะภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และเจ็ดหัวข้อที่เราจะนำเสนอก็มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ค่ะทุกๆท่านนะคะเคยมีคำถามแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะว่าเราจะเกษียณอายุกันตอนที่อายุเท่าไหร่ดีนะคะแล้วก็หลังจากเกษียณเนี่ยเราควรที่จะมีเงินนะคะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เรามีมากพอแล้วหรือยังนะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่าเราจะต้องเก็บเงินสำรองนะคะจำนวนมากเลยนะคะในแต่ละช่วงอายุแล้วก็ในแต่ละเดือนค่ะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะคะทำให้คนตกงานกันไปจำนวนมากเลยค่ะสงสัยเราคงต้องเกษียณอายุกันหลังหกสิบกันแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลแล้วก็ตกใจไปนะคะสำหรับท่านใดที่ยังมีความกังวลเรื่องนี้อยู่นะคะสิมีวิธีง่ายๆนะคะที่จะช่วยทุกคนแก้ปัญหาค่ะก็คือเพียงแค่คุณนะคะปลุกเงินของคุณนะคะขึ้นมาทำงานค่ะซึ่งการทำงานของเงินนะคะก็คือการนำเงินไปลงทุนค่ะในปัจจุบันนะคะการลงทุนมีหลายอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินในธนาคารหรือการลงทุนในตราสารหนี้เช่นซื้อซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะแต่ว่าการลงทุนที่ได้รับการนิยมมากที่สุดนะคะถือได้ว่าผลตอบแทนน่าพอใจที่สุดในเวลานี้ก็คือการลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะไปลงทุนในหุ้นนะคะก็คือมีหลายที่มากเลยค่ะแต่ตอนนี้นะคะตลาดดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะก็คือหนีไม่พ้นตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะเป็นตลาดหลักทรัพย์นะคะแห่งที่สองของประเทศไทยค่ะจะเน้นนะคะกิจการที่มีบริษัทที่มีขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมๆนะคะหรือว่า เอส เอ็ม อี ที่เรารู้จักกันนะคะพูดง่ายๆก็คือหุ้นนะคะจะเป็นหุ้นที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะทุกคนว่า high risk high return ก็คือความเสี่ยงที่สูงนะคะก็จะมาพร้อมกับผลตอบแทนที่สูงเช่นกันค่ะและนี่แหละค่ะจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษางานวิจัยในครั้งนี้ของเราค่ะ ค่ะโดยเราจะศึกษาความสัมพันธ์ของสองตัวแปรสำคัญทางการเงินนะคะได้แก่ตัวที่หนึ่งเลยค่ะ อี วี เอ ค่ะหรือมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐทางเศรษฐศาสตร์นะคะก็คือประสิทธิภาพหรือความสามารถของผู้บริหารค่ะที่จะสร้างกำไรในแต่ละปีนะคะ กับตัวที่สองค่ะคือมูลค่าเพิ่มตลาดนะคะก็คือความสามารถในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพย์สินของบริษัทที่เรานำไปลงทุนหรือความสามารถที่บริษัทเหล่านั้นนะคะจะมีโอกาสในการเจริญเติบโตหรือไม่ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะของการศึกษาวิจัยนะคะ เราศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ นะคะ เพื่อเปรียบเสมือนเครื่องมือนะคะ ที่จะช่วยเราแล้วก็นักลงทุนค่ะ ในการวางแผนและตัดสินใจคัดเลือกหลักทรัพย์ หรือว่าหุ้นที่น่าสนใจที่สำคัญควรที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นข้อมูลงบการเงินค่ะ แล้วก็ข้อมูลทางสถิติ หรือ financial statement นะคะ ของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะจำนวน ห้า ปีย้อนหลังนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เราจะทำการคัดเลือกข้อมูลค่ะ โดยบริษัทที่เราคัดเลือกนะคะ จะต้องมีข้อมูลครบถ้วนทุกไตรมาสค่ะ และมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บริษัทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาข้อมูลนะคะที่เราได้มาเนี่ยไปคำนวณนะคะ เพื่อหาค่า เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ ค่ะ และเราก็จะได้แบ่งข้อมูลนะคะ ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ โดยใช้เกณฑ์ที่ว่าบริษัทที่มีมูลค่าเพิ่มทางการตลาดของทรัพย์สิน หรือว่ามี เอ็ม วี เอ เป็นบวกค่ะ ในที่นี้เรามีจำนวน หกสิบสอง บริษัทหรือคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กับกลุ่มที่สองนะคะ คือบริษัทที่มีมูลค่าเพิ่มหรือ เอ็ม วี เอ เป็นลบค่ะจะมีจำนวนอยู่ เจ็ดสิบห้า บริษัทคิดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราแบ่งกลุ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะนำข้อมูลนะคะ ไปวิเคราะห์ทางสถิติค่ะ เพื่อดูแนวโน้มแล้วก็เปรียบเทียบภาพรวมของทั้งสองกลุ่มค่ะ เราจะใช้วิธีวิเคราะห์นะคะ วิธีแรกก็คือการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนาหรือว่า descriptive statistics ค่ะ ในรูปแบบของค่า mean ค่ามัธยฐาน ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือว่า standard deviation ค่ะหลังจากนั้นเราจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์สถิติเชิงอนุมานต่อนะคะ หรือว่า inferential statistics ค่ะ เพื่อที่จะอธิบายความสัมพันธ์นะคะ โดยเราจะใช้วิธีวิเคราะห์สหสัมพันธ์หรือว่า correlation analysis ไปพร้อมกับการวิเคราะห์การถดถอยแบบพหุคูณหรือ multiple regression analysis ค่ะ แต่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราคิดว่าปัจจัยที่มีผลต่อ เอ็ม วี เอ นั้นมีหลายตัวนะคะ เราก็จะให้ปัจจัยนะคะที่เป็นปัจจัยอิสระนะคะ หรือว่า independent variable นะคะ ได้แก่ ดับเบิลยู เอ ซี ซี ค่ะ อาร์ โอ เอ ค่ะ อี วี เอ สแลช ซี อี ลอน ซี อี และ dividend yield นะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่า เอ็ม วี เอ ค่ะ ซึ่งค่า เอ็ม วี เอ ในที่นี้เราให้เป็นตัวแปรตามหรือว่า dependent variable ค่ะนี่นะคะ สไลด์นี้จะโชว์วิธีการคำนวณ อี วี เอ ค่ะ อี วี เอ นะคะ ก็จะได้มาจาก NOPAT ลบ Capital Cost นะคะ ซึ่ง NOPAT คือกำไรสุทธิของการดำเนินงานหลังหักภาษีแล้วนะคะ แล้วก็ลบด้วยต้นทุนของเงินที่เราลงทุนค่ะ ในส่วนสไลด์นี้นะคะ จะเป็นการคำนวณตัว V นะคะ Market Value นะคะ ซึ่งก็คือมูลค่าของบริษัทค่ะ ส่วน ซี อี นะคะ คือเงินที่เราลงทุนจริงค่ะ ดังนั้น เอ็ม วี เอ นะคะ เท่ากับ V ลบ ซี อี ค่ะ ก็คือมูลค่าเพิ่มที่บริษัทสามารถสร้างได้ หรือการเจริญเติบโตของบริษัทค่ะ ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นผลการวิจัยค่ะจากตารางที่ทุกท่านเห็นนะคะจะแสดงข้อมูลเปรียบเทียบนะคะโดยข้อมูลทางด้านซ้ายมือในกรอบสีฟ้าค่ะจะเป็นข้อมูลของกลุ่มบริษัทที่มีค่า เอ็ม วี เอ เป็นลบค่ะจะเห็นได้ว่าค่าต่างๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นค่าที่ติดลบค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางข้อมูลทางด้านขวามือหรือว่ากรอบสีส้มนะคะจะเป็นข้อมูลของกลุ่มบริษัทที่มีค่า เอ็ม วี เอ เป็นบวกค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าค่าส่วนใหญ่นะคะที่ได้มักจะมีค่าเป็นบวกค่ะซึ่งเราจะสามารถสรุปได้อย่างเข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะก็คือกลุ่มบริษัทที่มีค่า เอ็ม วี เอ เป็นบวกนะคะก็จะมีความสามารถในการสร้างผลกำไรค่ะเช่น อี บิท Net Income หรือว่า โน แพท เนี่ยได้สูงค่ะในทางกลับกันนะคะก็ยังสามารถควบคุมนะคะต้นทุนทางการเงินหรือ ดับเบิลยู เอ ซี ซี เนี่ยให้มีค่าต่ำค่ะหรือสามารถแข่งขันได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะยังมีความสามารถในการสร้างค่า อี วี เอ แล้วก็ เอ็ม วี เอ ที่สูงมากกว่ากลุ่มบริษัทที่มีค่า เอ็ม วี เอ เป็นลบอย่างมีนัยสำคัญค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราคาดการณ์เอาไว้แล้วแหละว่า เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ สองตัวนี้น่าจะมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกเราจึงนำข้อมูลนะคะไปศึกษาต่อด้วยวิธีสหสัมพันธ์หรือว่า correlation analysis ค่ะ ค่ะผลวิเคราะห์นะคะจาก correlation analysis พบว่า เอ็ม วี เอ ซึ่งในที่นี้คือ เอ็ม วี เอ สแลช ซี อี นะคะมีความสัมพันธ์กันจริงนะคะในทิศทางเดียวกันและเป็นทิศทางบวกค่ะกับค่า อี วี เอ นะคะอย่างมีนัยสำคัญนะคะที่ความเชื่อมั่นสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนั่นหมายความว่าบริษัทที่มีความสามารถในการสร้างกำไรทางเศรษฐศาสตร์หรือว่า อี วี เอ ที่สูงนั้นย่อมส่งผลให้ เอ็ม วี เอ หรือมีโอกาสในการเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตค่ะ หลังจากนั้นนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเราเนี่ยมีความสงสัยว่าเราน่าจะมีปัจจัยหลายๆตัวนอกจาก อี วี เอ นะคะที่มีผลกับ เอ็ม วี เอ ค่ะเราก็เลยนำไปศึกษาต่อที่ multiple regression และนี่เป็นโมเดลนะคะที่เราจะแสดงออกมานะคะหลังจากนั้นนะคะผลนะคะออกมาพบว่า อี วี เอ นะคะแล้วก็ เอ็ม วี เอ ค่ะมีผลนะคะเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันค่ะโดยที่ อี วี เอ เพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะจะทำให้ เอ็ม วี เอ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสำหรับสรุปผลนะคะก็เราศึกษาความสัมพันธ์นะคะเราพบว่า เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ นะคะมีความสัมพันธ์กันในเชิงบวกนะคะโดยความสัมพันธ์ของสองตัวแปรนี้นะคะก็จะเน้นถึง พื้นฐานของการสร้างความมั่งคั่งนะคะในทางเดียวกันนะคะ อี วี เอ เนี่ยที่สูงหรือว่าบริษัทที่สามารถสร้าง อี วี เอ ที่สูงเนี่ยจะช่วยทำให้มี ดับเบิลยู เอ ซี ซี ที่ต่ำค่ะและก็ยังมีสามารถความสามารถในการสร้าง เอ็ม วี เอ ที่สูงค่ะ ค่ะผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะเราก็ คิดว่าผลประโยชน์ที่เราจะทำเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการตัดสินใจหลักทรัพย์หรือการเลือกหลักทรัพย์ที่ถูกตัวแล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยลดความเสี่ยงนะคะในการที่เราจะเลือกหลักทรัพย์ที่ผิดตัวค่ะสำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ทราบว่าผู้ร่วมฟังการนำเสนอในวันนี้มีประเด็นคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรหรือไม่คะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีนะคะ ถ้ามีก็ พูดได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็วันนี้นะคะ ใน session ส่วนที่อาจารย์รับผิดชอบดูแลการนำเสนอเนี่ย ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตลาด เอ็ม เอ ไอ ไปถึงสอง สอง สองเรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างเป็น เครื่องมือที่จะช่วยทำให้ นักลงทุนนะคะ สามารถที่จะ ลงทุนได้ แต่ของเรื่องของ ของหนูเนี่ย อาจารย์อยากทราบว่า อาจจะฟังไม่ทันนะตอนแรกนะคะ ว่าบริษัทอะไรที่ที่เราพบว่ามันเป็นบวก กลุ่มไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นลบอ่ะนะคะ ที่ค่า
อ่า
ค่ะค่ะ พอพอจะบอกได้ไหมคะค่ะ
คือพอดีว่า พอได้ค่ะคือจริงๆหนูทำสไลด์มาค่ะแต่ด้วยความที่สไลด์หนูค่อนข้างเยอะค่ะหนูก็
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ทำมาให้ค่ะคือจะมีบริษัทที่มี เอ็ม วี เอ นะคะที่เป็นบวกค่ะก็จะเป็น
อืม
ตามสไลด์นี้เลยค่ะ อันนี้คือจะมีทั้ง
เป็น
เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ ที่มีค่าบวกนะคะก็คือจะเป็นพวกของไฮโดรค่ะแต่อันนี้หนูจะบอกว่าจากการวิเคราะห์แล้วก็การวิจัยพบว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะหลักทรัพย์ในส่วนของป๊อปคอร์นหรือว่าเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะจะส่งผลให้มี
อ่าอ่าดู อืม อืม
เอ็ม วี เอ แล้วก็ อี วี เอ เป็นบวกซึ่งหนึ่งในอันดับหนึ่งถึงหกเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเลยค่ะจะมีอันดับสองอะค่ะของตัวบริษัทแอปพลิเคชันนะคะที่เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะซึ่งต้องยอมรับค่ะว่า สองหลักทรัพย์หรือว่าสองธุรกิจเนี้ยค่ะก็ให้ผลตอบแทนที่สูงแล้วก็น่าลงทุนค่ะ
ค่ะ ที่ถามเพราะว่างานวิจัยชิ้นแรกเนี่ยจะเน้นกลุ่ม
ค่ะ
เกษตรอุตสาหกรรมอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ดูว่ากราฟเนี่ยสูงสูงกว่าเพื่อนเลยน่าสนใจอะไรประมาณนั้น แต่เนี่ยก็เลยอยากดูว่าพอมาเปลี่ยนเป็นเครื่องมือตัวเนี้ยมันมีกลุ่มเดียวกันออกมาบ้างไหมเออ
อ๋อ
มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าเครื่องมือที่แตกต่างกันเนี่ยมันมันไปในทิศทางเดียวกันไหมเอออันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นประเด็นที่ที่ที่น่าสนใจนะคะค่ะก็ เออจริงๆยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะในการ ถามนะคะแต่ มีท่านใด จะถามเพิ่มเติมไหมคะ ก็เป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์นะคะทั้งทั้งสาม
ขอบคุณค่ะ